พันมอเตอร์พัดลม สิบหก นิ้วตอนที่หนึ่ง วิธีกะแบบและวิธีกรอลวด สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง ในคลิปนี้เราก็จะมาพันมอเตอร์พัดลมให้ดูกันนะครับ พอดีได้รับมอเตอร์มาจากพรรคพวกนะฮะยัดเยียดมาสี่ตัวนะฮะบอกว่าช่วยพันมอเตอร์ให้หน่อยนะฮะก็จะเป็นทั้งกะโหลกจีนกะโหลกธรรมดาแล้วก็แบบที่เป็นบูทธงกระบอกนะฮะในวันนี้เดี๋ยวจะมาพัน มอเตอร์ตัว สิบหก นิ้วนี้ให้ดูกันซะก่อนนะฮะเพราะ สิบหก นิ้วจะใช้กันเยอะนะครับ อ่าก็ตัวนี้สเตเตอร์ก็สองเซนติเมตรนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไอตัวกะโหลกจีนไว้ทีหลังนะครับ เราก็ได้เตรียมพวกบูทพวกตั้งระยะโรเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะฮะพันขดลวดเสร็จเราก็จะได้ ทำงานได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะฮะเวลาจะทดลองอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมากะแบบกันนะครับสเตเตอร์ตัวนี้ก็ความหนาสองเซนนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องกะแบบเพื่อให้มัน ไม่ ล้นจนเกินไปและก็ไม่คับสเตเตอร์จนเกินไปนั่นเองนะฮะเวลาวาง การวางของพัดลม สิบหกสล็อตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะวางสล็อตที่หนึ่งแล้วก็สล็อตที่สี่นะฮะ วางสล็อตที่หนึ่งแล้วก็เว้นไปสองสล็อตแล้วก็มาวางในสล็อตที่สี่วางแบบนี้นะครับ จะวางหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ไปตลอดนะฮะ อ่ะก็เราก็กะแบบให้ให้พอดีพอดีโดยใช้ลวดนะฮะเบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะฮะอ่ะผมใช้ประมาณสามสิบนะเบอร์นี้นะฮะอ่าสามสิบอ่าแล้วมันจะได้อ่าเวลาดัดมันจะได้เป็นรูปเป็นร่างได้ดีกว่า อ่ะตรงนี้เราก็ได้แล้วนะคิดว่าประมาณนี้นะฮะคือลองวางลงไปและลองพับลงไปนะฮะไม่ให้มันเกินสเตเตอร์นั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่คับจนเกินไปนะฮะ วิธีกะนะฮะก็ใช้วิธีนี้ก็คือวางลงไปในสล็อตที่หนึ่งกับสล็อตที่สี่แบบนี้นะครับวางแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลองพับไอ้ตรงวงลวดลงไปดูนะครับโดยไม่ให้เกินอขอบสเตเตอร์ทั้งสองฝั่งนะฮะคือขอบด้านนอกนะฮะไม่ให้เกินขอบด้านนอกของสเตเตอร์สองสองฝั่งก็อาจจะได้แบบพอดีพอดีแบบนี้นะฮะ บางบางทีถ้าเรา วงลวดมันมันสั้นเกินไปเนี่ยเวลาวางลวดนะเวลาพันเสร็จเรียบร้อยเวลาวางลวดเนี่ยมันจะ ทำงานยากหน่อยนะฮะก็เอาขนาดพอดีพอดีพอดีนะฮะพอได้แบบอย่างนี้แล้วเราก็ตั ในส่วนปลายที่เหลือออกนะฮะเดี๋ยวเราก็นำไปวัดกับแบบไปที่จะใช้พันขดลวดที่ใช้กอลวดเนี่ยนะฮะเอาวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บันทึกนะฮะบันทึก ระยะหรือความยาววงลวดไว้นะฮะ เพื่อจะใช้สำหรับสเตเตอร์ขนาดสองเซนในครั้งต่อไปนะครับ อันนี้เราก็ใช้ แบบพันมอเตอร์ที่ทำขึ้นมาเองแบบง่ายๆนะฮะเพราะว่า เวลาเราจะทำแบบไอ้ที่เป็นแผ่นๆที่ทั่วๆไปเขาใช้กันนะฮะมันจะค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยนะฮะเพราะต้องทำทั้งแผ่นกั้นต้องทำทั้งตัวแบบ แต่ไอ้ตัวนี้เราทำแบบนี้ไม่รู้นะผมถนัดแบบนี้นะครับใครจะถนัดแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะแต่ไอ้ระยะวงลวดก็กะเหมือนกันนะกะเหมือนกันเลย ใช้แน่เหมือนกันนะฮะเราก็เอาวงลวดที่เราไปกะมาจากสเตเตอร์แล้วเนี่ย มาตั้งมาตั้งแบบนะฮะมาตั้งแบบนะตรงนี้ ได้ประมาณเท่าไหร่ หกนิ้วกะสามหุนนะฮะเราจะได้หกนิ้วกะสามหุนพอดีนะฮะหก หนึ่ง สอง สามหกนิ้วกะสามหุนนะฮะนี่เราเอาไอ้วงลวดที่เราไปกะมาจากสเตเตอร์เนี่ยนะมาตั้งตั้งแบบแล้วก็ ตรงนี้ เราก็วัดวัดความยาวไว้แล้วก็เราก็จดบันทึกไว้นะฮะเราจะพันนะฮะทั้งขดรันขดสตาร์ทขดโช้คเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะฮะ วงลวดเท่ากันหมดเลยคือหกนิ้วกับสามหุน นี่นี่เราตั้งเพื่อพันขดรันก่อนนะฮะตรงนี้ก็กะมาได้นะเราวัดได้หกนิ้วสามหุนแล้วก็ตั้งแบบหกนิ้วสามหุนนะฮะตรงนี้นะก็ล็อกแบบไว้ให้แน่นๆนะฮะ กันมันเคลื่อนนะฮะ ใครจะใช้แบบของผม ไปทำดูก็ได้นะฮะตรงนี้ทำแบบง่ายๆนะฮะไม่ยุ่งยากนะฮะ เรา ตั้งแบบนะฮะ แล้วก็มาวัดซ้ำดูอีกทีว่าได้หกนิ้วสามหุนหรือไม่นะฮะโอเคนะครับได้หกนิ้วสามหุนนะฮะก็คือทั้งช่วงหัวท้ายนะหัวท้ายของแบบให้เท่ากันเพราะเราจะต้องพันทั้งหมดสี่โพนะฮะ ขดรันนี่เราใช้ลวด เอส ดับเบิลยู จี สามสิบเจ็ด นะฮะหรือลวดลวดเบอร์สามสิบเจ็ดนะฮะ พันเจ็ดร้อยห้าสิบรอบนะครับ ตรงนี้เราก็เอาลวดเข้าแบบนะฮะแบบของเราบอกแล้วแบบง่ายๆนะฮะ เข้าแบบนะฮะแล้วก็พันไว้รอบหนึ่งก่อนนะฮะเพราะวิธีใช้เครื่องคิดเลขนับเนี่ยมันจะต้องแถมไว้หนึ่งรอบก่อนนะฮะอ่ะแล้วก็พันไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบรอบนะฮะโพละเจ็ดร้อยห้าสิบรอบนะฮะโดยพันต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะให้ ให้ลวดมันต่อกันไปนะฮะไม่ต้องตัดลวดนะฮะพันต่อกันไปเลยสี่โพก็แบบเหมือนกับพันกับแบบธรรมดานั่นแหละนะฮะก็พันแบบต่อเนื่องไปก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันนะฮะตรงนี้วงลวดก็เท่ากันนะฮะกับแบบแบบธรรมดานะฮะ ได้เจ็ดร้อยห้าสิบรอบนี่โพที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มัดเชือกไว้นะฮะ เพื่อแยกเป็นแต่ละโพไว้นะฮะไม่ให้มันมา ยุ่งเหยิงกันนะฮะไม่ให้มันมาปีนกันนะฮะตรงนี้การมัดเชือกไว้ก่อนอย่างนี้นะฮะกันนะฮะเผื่อบางทีเราเผลอ พันชิดกันเกินไปแล้วลวดมันมาพัวพันกันเนี่ยบางทีมันแยกไม่ออกนะฮะเพราะฉะนั้นมัดเชือกไว้ก่อนนะครับตรงนี้ เอาละครับโพแรก เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเตรียมพันโพที่สอง ก็เช่นเดิมนะครับก็ตั้งไว้หนึ่งรอบก่อนนะฮะแล้วก็ ตั้งค่านะฮะแล้วก็ พันเลยนะครับ โอ้พี่น้องลวดขาดนะฮะ ลวดขาดไม่ต้องตกใจนะพี่น้องถ้าพันพันไปลวดหมดหลอดหรือลวดขาดเนี่ยเราสามารถต่อได้นะตรงนี้นะฮะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ารอบนะฮะพอดีลวดขาดเราก็ ต่อลวดได้นะฮะนำลวดมาต่อเมื่อกี้ไปเกี่ยวอะไรไม่รู้นะฮะขาดเลย อ่ะก็นำลวดมาต่อแบบนี้นะฮะ ก็นำมาต่อ อ่ะโดยนำมานะฮะ อ่าต่อแล้วก็ หมุนเป็นเกลียวอย่างนี้นะฮะต่อหมุนเป็นเกลียวไว้นะฮะให้เหลือให้เหลือช่วงปลายไว้เยอะๆหน่อยนะฮะอ่าเดี๋ยวเวลาเราไปวางลวดเวลาเราต่อวงจรตรงนี้เราก็ต้องต่อด้วยนะฮะเราก็ต้องบัดกรีไปด้วย อ่าเมื่อต่อเสร็จแล้วเราก็หมุนมาเหมือนเดิมแล้วก็เอาปลายมาพันไว้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็พันในโพที่สองต่อไปได้เลยนะครับ อ่ะพันไปจนครบทั้งสี่โพเลยนะครับอันนี้โพสุดท้ายนะฮะอ่าเพื่อความรวดเร็วนะฮะเราตัดมาที่โพสุดท้ายเลยอ่ะก็เจ็ดร้อยห้าสิบรอบอ่าทั้งสี่โพเลยนะฮะโพละเจ็ดร้อยห้าสิบรอบอ่าโพสุดท้ายได้เจ็ดร้อยห้าสิบพอดีเราก็มัดเชือกนะฮะมัดไว้ทุกโพเลยนะครับ อ่ามัดเชือกนะฮะให้เรียบร้อยอ่าเชือกนี้เราต้องมัดทั้งสองฝั่งนะฮะมัดไว้ทั้งสองฝั่งนะกันอ่าเวลาเราเอาลวดอ่าไปวางรอเพื่อเตรียมจะลงสเตเตอร์นะฮะมันจะได้ไม่กระจายนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวลวดมันไปเกี่ยวกันยุ่งเหยิงเลยนะฮะอ่ามัดทั้งสองฝั่งมันจะอ่าทำงานไม่ยากนะฮะ อ่ะเราก็มัดไว้อย่างนี้นะครับตัดเชือกให้เรียบร้อยเดี๋ยวแล้วก็ ตัดนะตรงปลายลวดนะฮะ อ่ะฝั่งนี้เราก็ต้องมัดด้วยนะฮะ มัดทุกโพเหมือนกันนะฮะทั้งสองฝั่งก่อนมัดเชือกอย่าลืมนะครับเราต้องปลดไอ้ปลายลวดที่เราต่อกันไว้ในโพที่สองซึ่งเราเอามาพันไว้ที่หมุดออกก่อนนะฮะแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับ ปล่อยปลายไว้อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวไว้ต่อช่วงวางเข้าไปในสเตเตอร์เรียบร้อยแล้วต่อวงจรหัวสายตรงนู้นนะครับแล้วค่อยบัดกรีกันอีกทีนะฮะ เมื่อกี้เรามีการต่อลวดในโพที่สองนะฮะเพราะพันพันไปลวดขาดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าลวดขาดไม่ต้องตกใจครับพี่น้องต่อได้ไม่มีปัญหานะฮะ นั่นแหละครับมัดให้ครบทุกโพเหมือนกันนะฮะอ่า นะฮะ เอาละครับเราตัดมาที่โพสุดท้ายเลยของขดรันนะ ขดรันนะฮะใช้ลวดขนาด สามสิบเจ็ดนะฮะก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อหนึ่งโพนะฮะแล้วก็พันต่อเนื่องกันไปเลยทั้งสี่โพนะฮะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ปลดออกจากแบบนะฮะ การถอดแบบก็ไม่ยากนะครับก็คลายน็อตตรงนี้ออกนะฮะ อ่าแล้วเราก็ ปลดไอ้ตรงหัวสายที่เราพันไว้ตรงนี้นะฮะออกนะครับ อ่าคลายออกมาแล้วแล้วก็ปลดลวดออกมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าค่อยๆปลดนะครับอย่าให้ไปเกี่ยวกับอะไรนะฮะอ่า ขยับแบบเข้าไปด้านในให้มันหลวมที่สุดแล้วก็ปลดออกแค่นั้นเองนะฮะ โอเคนะ ครบแล้วนะครับขดรันทั้งหมดสี่โพแบบต่อเนื่องกันนะฮะ ต่อก็มาจัดระเบียบลวดให้ดีแล้วก็วางไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปพันกดสตาร์ทกันต่อนะครับ เอาเสร็จแล้วนะครับขดรันต่อไปก็มาตั้งแบบขดสตาร์ทนะฮะเพื่อไม่เสียเวลาผมก็ได้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็คือใช้วงลวดอ่าเท่ากันกับขดรันก็คือหกนิ้วกับสามหุนอ่าเท่ากันนะฮะอ่าวัดหัวท้ายนะหัวท้ายของแบบให้เท่ากันก็โอเคนะครับ ก็พันสี่โพเหมือนกันแต่ใช้ลวดเบอร์สามสิบแปดนะฮะ เอส ดับเบิลยู จี สามสิบแปดนะครับสำหรับขดสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ขดสตาร์ทเราจะพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ รอบนะฮะโดยใช้ลวด เอส ดับเบิลยู จี สามสิบแปด นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็ เอาลวดไปเข้าแบบเลยแล้วก็ พันตรงหัวไว้ตรงหมุดตรงนี้ที่เราทำไว้เนี่ยฮะ แล้วก็อย่าลืมตั้งไว้หนึ่งรอบก่อนนะฮะสำหรับ ใช้เครื่องคิดเลขนับรอบเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปตั้งค่าแล้วก็ พันเลยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ รอบนะครับสำหรับขดสตาร์ทนะฮะ เมื่อใกล้จบเราก็ช้าๆหน่อยเดี๋ยวเกินแต่เกินไม่เป็นไรเกินเราก็ถอยได้เพียงแต่ว่าเครื่องคิดเลขมันไม่ถอยให้เราก็ต้องนับเอาเวลาถอยนะครับ อ่าตรงนี้ก็ผูกเชือกเหมือนเดิมนะฮะ ก็สี่โพต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบรอบ ต่อหนึ่งโพนะครับสำหรับขดสตาร์ทนะครับ ตัดปลายเชือกออกเสียหน่อยนะฮะกันมันไป พาดพิงกับไอ้โพอื่นๆนะฮะ แล้วก็พันโพที่สอง พันแบบเดียวกันอย่างเงี้ยนะไปจนครบทั้งสี่โพนะฮะคือโพละ สี่ร้อยเจ็ดสิบรอบนะฮะอ่ะนี่นี้เราสมมุติว่าถ้าบังเอิญนะฮะถ้าบังเอิญเราพันแล้วแต่ละโพลมาชิดกันเนี่ยนะฮะนี่คือประโยชน์ของการที่เราได้มัดเชือกไว้แต่ละโพนั่นเองก็คือถ้าบังเอิญมันไปชิดกันเนี่ยอ่าเราจะได้อ่าจัดได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะฮะว่าโพไหนเป็นโพไหนนะอย่างนี้อ่าถ้าเราไม่มัดเชือกไว้ก่อนเนี่ยเกิดไปชิดกันอย่างนี้แล้วยุ่งเลยนะครับพี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นต้องมัดเชือกไว้นะครับ อ่ากดสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ท สี่ร้อยเจ็ดสิบตรงนี้เราพันขดสตาร์ทแยกกับขดโช้คนะฮะเดี๋ยวจะพันขดโช้คต่างหากอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เรามัดเชือกทั้งสองฝั่งนะฮะเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วเราก็ปลดออกจาก แบบได้เลยนะฮะอันนี้เราครบแล้วนะฮะขดสตาร์ทนะฮะ สี่โพเหมือนกันนะฮะ วิธีพันแบบนี้ผมไปเรียนรู้มาจากช่างจีนโบราณนะฮะ ที่เขามาจากจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะฮะเขานำความรู้มาจากจีนแล้วก็บังเอิญรู้จักกันเขาก็สอนให้ผมพัน วิธีนี้โดยแยกขดสตาร์ทออกจากขดโช้คเลยนะฮะแล้วเวลาวางนี่ก็วางแยกกันด้วยนะฮะระหว่างขดสตาร์ทกับขดโช้คนะฮะ เอาละครับขดสตาร์ทเสร็จเราก็มาตั้งแบบสำหรับขดโช้ค ขดโช้คนี่จะมีสองขดนะฮะซึ่งจะแต่ละ pole เนี่ยจะพันซ้อนกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพันขดแรกกันก่อนฮะเราก็มาตั้งแบบกันก่อน ก็วงลวดก็คือ หกนิ้ว สามหุนเหมือนกันนะหกนิ้วสามหุนนะฮะใช้หกนิ้วสามหุนเท่ากันหมดเลยนะฮะ หกนิ้วสามหุนเหมือนกันหมดนะฮะ ขดโช้คทั้งโช้คหนึ่งโช้คสองเนี่ยเราใช้ลวด เอส ดับเบิลยู จี สามแปด เท่ากับขดสตาร์ทเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะพันขดโช้คขดแรกนะฮะ ขดแรกนี่ก็ใช้หนึ่งร้อย เก้าสิบรอบนะฮะ แล้วก็สี่โพโพละหนึ่งร้อยเก้าสิบรอบนะฮะ สำหรับขดโช้คขดที่หนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าโช้คหนึ่งนะฮะตรงนี้โช้คหนึ่งนะ เอาครบแล้วนะครับ โพแรกสำหรับขดโช้คหนึ่งร้อยเก้าสิบรอบเราก็มัดเชือกไว้ก่อนนะฮะ มัดเชือกไว้ก่อน ตรงนี้ไม่ต้องมัดตึงมากเพราะเดี๋ยวเราจะต้องปลดเชือกออกมาเพื่อพันนะฮะขดโช้คขดที่สองทับลงไปในขดที่หนึ่งนะฮะ เอาละครับโพที่สองของขดโช้คก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบรอบทั้งสี่โพเลยนะครับพันครบพันให้ครบทั้งสี่โพโพละหนึ่งร้อยเก้าสิบรอบแล้วก็พันแบบต่อเนื่องไปเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือ โชคหนึ่งนะฮะโชคหนึ่งนะฮะ โพละหนึ่งร้อยเก้าสิบรอบ เหล็กครับก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบรอบแล้วนะครับเราก็มัดเชือก ตามระเบียบนะฮะ อันนี้คือขดโช้คขดที่หนึ่งนะฮะ ขดโช้คขดที่หนึ่งนะฮะ ภาษาช่างเรียก ซี หนึ่ง หรือโชคหนึ่งนั่นเองเราก็ตัดปลายนะฮะแล้วก็ไปพันไว้ก่อนนะไปพันไว้ก่อนตรงนี้ไม่ต้องทำเครื่องหมายอะไรเพราะมันมีแค่ สองขดนะฮะขดที่หนึ่งไม่ต้องทำเครื่องหมายเดี๋ยวเราก็ไปทำเครื่องหมายเอาในขดที่สองนะฮะว่าเป็นโชคสองอ่าเพื่อเป็นที่สังเกตนะเอาละครับเราก็วางลวดลงไปในแบบสำหรับโชคสองนะฮะโชคสองนี้เราต้องมาขมวดตรงหัวไว้แบบนี้นะฮะก็คือชอบเป็นปมไว้เพื่อให้เป็นที่สังเกตว่านี่คือโชคสองนะฮะอันนี้คือหัวสายนะฮะฝั่งหัวสาย เขาชอบเป็นปมไว้แบบนี้นะฮะ ความรู้นี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะช่างจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มาตั้งร้านพันมอเตอร์ในเมืองไทยนะฮะแล้วก็บังเอิญสนิทกันเขาก็สอนให้ผมพันแบบนี้นะฮะเดี๋ยววิธีวางลวด มันก็จะแปลกกว่าเขาอีกเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีว่าวางอย่างไรนะครับ เอาละครับ ขดโชคสองโชคสองนี่เราพันร้อยยี่สิบรอบต่อหนึ่งโพนะฮะ ร้อยยี่สิบรอบแล้วก็พันต่อเนื่องไปจนครบทั้งสี่โพเหมือนกันนะโดยพันทับ ขดโชคหนึ่งไปเมื่อกี้เราปลดเชือกไอ้ไอ้โพที่หนึ่งนะฮะปลดเชือกมาแล้วก็พันทับลงไปแล้วก็เอาเชือกที่ปลดไปเมื่อกี้นะฮะมามัดเข้าไปใหม่นะฮะนี่เราพันครบ ทั้งสองขดแล้วนะฮะในโพที่หนึ่งนี่คือโชคหนึ่งโชคสองอ่าพันไปเรียบร้อยนะฮะ อ้าวทีนี้ก็ผูกแน่นได้เลยนะฮะแล้วก็ตัดปลายให้เรียบร้อยอ่าทีนี้เราก็มาแก้เชือกในโพที่สองอ่าเพื่อจะพันขดโชคขดที่สองลงไปทับ อ่า ในโพ ที่สองนะฮะนะ นะโพที่สองแล้วก็พันทับนะโชคหนึ่งไปในโพที่สองนะฮะ ครับ พันทับลงไปอย่างนี้นะครับนะ ร้อยยี่สิบรอบนะครับอ่ะร้อยยี่สิบรอบอ่า พอครบแล้วเราก็มามัดเชือกนะฮะมัดเชือกทีนี้มัดแน่นได้เลยนะไม่ต้องเผื่ออ่าไม่ต้องเผื่อปลดแล้วนะครับอ่า อ่าใน ในตอนที่เป็นโชคหนึ่งเนี่ยเรามัดไว้เผื่อปลดสำหรับที่จะพันโชคสองทับลงไปนั่นเองนะฮะ เอาละครับทีนี้เราก็มาปลดใน pole ที่สามนะฮะเพื่อจะพันโช้คสองทับลงไปนะฮะ โช้คสอง pole ที่สามนะฮะพันทับลงไปใน pole ที่สามของโช้คหนึ่งนั่นเองนะฮะ พันทับลงไปนะฮะแล้วก็ตั้ง แล้วก็พันไปหนึ่งร้อยยี่สิบรอบเหมือนกันนะฮะสำหรับโช้คสองนะโช้คหนึ่งร้อยเก้าสิบรอบนะฮะโช้คสองร้อยยี่สิบรอบนะฮะ เมื่อเกินเกินอย่างนี้ไม่เป็นไรเราถอยกลับมาสองรอบเมื่อกี้เราเกินไป ไปสองรอบแล้วก็ถอยกลับมาสองรอบนะฮะ อ้าวแล้วก็มัดเชือกไว้เลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ เอาละครับแล้วก็ไปปลดในโพที่สี่นะฮะโพที่สี่ อ่าแล้วก็พัน โช้คสองทับลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบรอบนะครับ ปลดเชือกแล้วก็พันทับอพอพันได้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแล้วก็เอาเชือกไอ้เส้นที่เราปลดไปนั่นนะมามัดเข้าไปใหม่แค่นั้นเองนะฮะไม่ยาก อ่ะตรงนี้ก่อนมัดเราก็ต้องปลดไอ้ตัว ปลายโช้คหนึ่งนะฮะออกมาด้วยเพื่อจะมัดรวมกันไว้ นะครับส่วนไอ้ปลายโช้คสองอย่าเพิ่งตัดนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจำไม่ได้นะว่าไหนโช้คสองอันไหนโช้คหนึ่งนะฮะ นะครับพอมัดเชือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงค่อยมาตัดปลายโช้คสองและทำขมวดเป็นปมเพื่อเป็นที่สังเกตไว้นะครับ เอาละครับอ่ะตัดมาแล้วก็ช่อเป็นปมไว้แบบนี้นะครับอ่ะเพื่อเป็นที่สังเกตเห็นไหมครับอ่าไม่ต้องไปเขียน ซี หนึ่ง ซี สอง อะไรให้มันวุ่นวายนะฮะ ทำที่สังเกตอ่าแค่ ขดเดียวก็พอนะฮะเพราะขดสตาร์ทเดียวเราไปวางแยกไม่ได้วางรวมเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นมันจะง่ายขึ้นเวลาวางลวดนั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็ปลดลวดออกจากแบบได้เลยนะครับ เห็นไหมครับการปลดก็ไม่ยากนะครับ ปลดในตรงหัวสายอย่าลืมนะฮะ ก็คลายน็อตออกแล้วก็ผ่อนผ่อนแบบแล้วก็ปลดออกมาอย่างนี้นะครับก็โอเคนะครับได้ครบแล้วนะฮะทั้งสามชุด ทีนี้เราก็มาวางเรียงไว้เลยขดสตาร์ทขด run ขดโช้คนะฮะขดสตาร์ทขด run ขดโช้ค เพื่อเตรียมวางลงสเตเตอร์นะครับซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาวางลงสเตเตอร์ให้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ